เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาในช่วงที่สามคนทางรายการแล้วนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะมาตามกันเกี่ยวกับประเด็นปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มกันบ้างนะคะที่ทั้งเรื่องของราคาแพงแล้วก็ทั้งประเด็นปัญหาเรื่องของการขาดตลาดนะคะที่ยังคงเป็นสถานการณ์นะคะที่เรานั้นจะต้องจับตาดูนะคะแล้วก็โดยเฉพาะกับประเด็นเรื่องของการตรวจสอบแล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหาของภาครัฐนะคะซึ่งหลังจากที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นะคะได้มีการปูพรมลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มอย่างต่อเนื่องปรากฏว่าวันนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากกรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์ได้เข้าไปตรวจสอบบริษัทน้ำมันพืชประทุมนะคะจำกัดเลขที่ ยี่สิบเก้าทับสาม หมู่ หก ตำบลคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีซึ่งก็เป็นโรงงานนะคะที่ผลิตน้ำมันพืชยี่ห้อเกสรโดยบริษัทดังกล่าวนี้นะคะก็เป็นบริษัทที่ได้รับโควต้าจากทางรัฐบาลให้มีการผลิตน้ำมันพืชธงฟ้าจำนวน หกพัน ตันซึ่งก็ถือว่ามากที่สุดนะคะใน สิบ บริษัทที่ได้รับโควต้าจากทางรัฐบาลแต่ว่าก็ยังไม่พบความผิดปกติอะไรค่ะและก็หลังจากนั้นนะคะได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโรงงานแห่งที่สองคือบริษัทสุขสมบูรณ์น้ำมันปาล์มจำกัดที่จังหวัดชลบุรีก็ยังไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดเช่นเดียวกันแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทาง ดี เอส ไอ ค่ะได้ไปตรวจสอบนะคะโรงงานของบริษัทมรกตซึ่งก็พบว่ามีน้ำมันปาล์มดิบนะคะที่ยังไม่ได้ผลิตอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ตันด้วยกันก็กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วค่ะว่าเป็นการกักตุนหรือไม่ นายธาริตเพ็งดิตนะคะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะกล่าวว่า ดี เอส ไอ ได้กำหนดขั้นตอนการตรวจสอบนะคะโรงกลั่นน้ำมันปาล์มที่ได้รับโควต้าผลิตน้ำมันจุกฟ้าให้กับกระทรวงพาณิชย์ทั้ง สิบ แห่งโดยคาดว่านะคะในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะคือวันพุธที่จะถึงนี้จะสามารถตรวจสอบนะคะเสร็จทั้ง สิบ แห่งค่ะ ด้านนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติกล่าวว่าราคาขายน้ำมันปาล์มนะคะขวดละ สี่สิบเจ็ด บาทนั้นจะเป็นราคาที่ยืนเอาไว้ก่อนส่วนกระทรวงพาณิชย์นะคะที่จะมีการขออนุมัติงบประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทเพื่อเอาไปบริหารจัดการทั้งระบบก็เห็นว่าจะต้องมีการหารือในที่ประชุมค่ะเพื่อแสดงความคิดเห็นว่าจะหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรแต่ว่าโดยส่วนตัวเชื่อว่าควรจะมีการทบทวนในเรื่องของการนำเข้าน้ำมันปาล์มอีกนะคะในจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น ตันเนื่องจากว่าปลายเดือนมีนาคมนี้นะคะผลผลิตปาล์มของไทยจะสามารถใช้งานได้ตามความต้องการของผู้บริโภคโดยจะเสนอให้ที่ประชุมนะคะคือที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มแห่งชาตินั้นพิจารณาในวันพรุ่งนี้ค่ะ นายสุเทพยังกล่าวอีกค่ะว่าปัญหาเรื่องของปาล์มน้ำมันนั้นนะคะจะไม่ทำให้เกิดประเด็นปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอนและก็ออกมาเรียกร้องด้วยนะคะว่าให้พรรคเพื่อไทยนั้นได้เปิดเผยอักษรย่อที่ระบุว่าเกี่ยวข้องกับการทุจริตในเรื่องนี้คือถ้าว่าเกี่ยวพันกับบุคคลใดก็จะมีการดำเนินการนะคะอย่างเด็ดขาดกันต่อไปค่ะโดยนะคะในประเด็นที่มีการสั่งการให้ทาง ดี เอส ไอ นั้นไปตรวจสอบนะคะจะเป็นการบอกเตือนล่วงหน้าหรือไม่นะคะเพราะว่าอาจจะทำให้โรงงานนั้นรู้ทันเรื่องนี้ คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็กล่าวค่ะว่าหากจะมีการย้ายหนีหรือว่าปกปิดก็คงจะไม่ง่ายและเจ้าหน้าที่นั้นจะทำการติดตามตรวจสอบให้ครบค่ะ ส่วนนางพรทิวานาคาศัยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็มีการเปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติในวันพรุ่งนี้ทางกระทรวงพาณิชย์นะคะจะมีการเสนอรูปแบบของการนำเข้าน้ำมันปาล์มในรอบที่สองอีกจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น ตันและค่ะว่าควรให้มีการนำเข้าได้อย่างเสรีและก็งดการส่งออกนะคะเป็นเวลาสามเดือนจนกว่าการผลิตในประเทศนั้นจะเข้าสู่ภาวะปกติแต่ถ้าหากเนี่ยนะคะจะยกเลิกการนำเข้าเพื่อรอผลผลิตในประเทศนั้นทางคณะกรรมการจะต้องมีส่วนในการดูแลโดยกระทรวงพาณิชย์จะไม่อนุญาตให้มีการปรับราคาจำหน่ายเพิ่มขึ้นจากขวดละ สี่สิบเจ็ด บาทอย่างแน่นอนและนอกจากนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังกล่าวอีกด้วยนะคะว่ากระทรวงพาณิชย์ไม่ได้มีการนำเข้าล่าช้าค่ะแต่ว่าเป็นเพราะผู้ประกอบการที่เป็นผู้จ่ายเงินซื้อเห็นว่ามีการปั่นราคาในตลาดจนมีราคาสูงเกินจริงจึงชะลอการนำเข้าเพื่อให้ราคาในตลาดโลกนั้นนิ่งลงและก็มั่นใจด้วยว่าจะยังอยู่ในกรอบเวลาที่ทางคณะกรรมการนั้นกำหนดให้มีการนำเข้าภายในเดือนมีนาคมนี้ ส่วนทางด้านของ เอ แบค Poll นะคะมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญก็ได้มีการเปิดเผยผลวิจัยเชิงสำรวจเรื่องสภาวะปัญหาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำมันปาล์มของประชาชนถึงสาเหตุนะคะที่น้ำมันปาล์มเนี่ยขาดแคลน โดยประชาชนค่ะเกือบหนึ่งในสามนะคะหรือว่าร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่ง เลยทีเดียวระบุว่าเป็นปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในหน่วยงานของรัฐและก็ผลประโยชน์ของบริษัทเอกชนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะที่แสดงให้เห็นแล้วค่ะว่าน้ำหนักนะคะของปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นโน้มเอียงไปในเรื่องของประเด็นปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งก็สามารถอธิบายได้นะคะถึงที่มาที่ไปของเรื่องประเด็นปัญหาปาล์มน้ำมันขาดตลาดได้ดังนี้ค่ะปั๊มน้ำมันนะคะถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญชนิดหนึ่งละค่ะซึ่งก็เหมาะสมนะคะกับภาพสภาพอากาศที่ร้อนชื้นในบริเวณใกล้เคียงกับเส้นศูนย์สูตรนะคะดังนั้นปั๊มน้ำมันค่ะจึงเจริญเติบโตได้ดีในภาคใต้ที่จังหวัดกระบี่ก็ถือว่าปลูกมากที่สุดนะคะคิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สุราษฎร์ธานี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชุมพร ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จังหวัดอื่นๆในภาคใต้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และภาคกลางตะวันออกนะคะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผลปาล์มดิบนะคะจะถูกส่งไปยังโรงงานซึ่งมีอยู่ณปัจจุบันที่ หกสิบห้า โรงเพื่อสกัดเป็นน้ำน้ำมันปาล์มดิบนะคะก่อนที่จะส่งต่อน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยนะคะไปยังโรงงานอื่นเพื่อสกัดเป็นน้ำมันบริสุทธิ์ขณะเดียวกันก็จะถูกแยกนะคะเป็นน้ำมันเมล็ดในปาล์มเพื่อส่งออกและก็นำไปใช้เป็นไบโอดีเซลนะคะโดยมี สิบสี่ โรงงานในการรองรับและน้ำมันดิบนี้นะคะก็จะถูกนำมาสกัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นน้ำมันบริสุทธิ์ซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันคือน้ำมันบริสุทธิ์ไม่แยกไขที่จะถูกนำไปใช้ในผลิตภัณฑ์นมข้นหวานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมขบเคี้ยวแล้วก็ไบโอดีเซลเป็นต้นอีกประเภทหนึ่งก็คือน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ประเภทใสนะคะส่วนนี้จะถูกส่งไปขายตามร้านค้าปลีกห้างสรรพสินค้าเพื่อเป็นน้ำมันที่จะถูกนำไปใช้ในครัวเรือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะจากกระบวนการผลิตนะคะจากหน้าสวนปาล์มไปจนถึงโรงงานสกัดเป็นน้ำมันเนี่ยเป้าของการตรวจสอบปัญหาน้ำมันปาล์มขาดแคลนจึงมีอยู่สองประเด็นค่ะนะคะที่เป็นประเด็นหลักๆนะคะก็คือหนึ่งปริมาณผลผลิตปาล์มจากสวนและก็สองนะคะเกิดการกักตุนของโรงงานซึ่งมีทั้งโรงงานน้ำมันดิบแล้วก็โรงงานน้ำมันดิบบริสุทธิ์นะคะโดยสำหรับเหตุผลในเรื่องของการนำผลปาล์มเนี่ยไปผลิตไบโอดีเซลหรือว่าพลังงานทดแทนนะคะที่เพิ่มขึ้นก็ได้รับการยืนยันจากทางสำนักพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพนะคะที่พบว่าในปัจจุบันนั้นมียอดการใช้แค่เพียง แปดแสน แปดแสน ลิตรต่อวันซึ่งก็ถือว่าลดลงนะคะจากปีที่แล้วที่ใช้อยู่วันละ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านลิตรค่ะ ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะในช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็มีปัจจัยเรื่องของอุทกภัย ก็ทำให้สต็อกน้ำมันปาล์มนะคะเมื่อต้นปีเนี่ยเหลืออยู่แค่เพียง เจ็ดหมื่น ตันจากเดิมที่กำหนดเอาไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ตันเพราะฉะนั้นอาจจะสรุปได้แหละค่ะว่าสำหรับสาเหตุสำคัญของปัญหาน้ำมันปาล์มขาดแคลนนั้นนะคะเกิดขึ้นมาจากผลผลิตค่ะที่ลดต่ำลงไปกว่าครึ่งแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะเราก็ไม่อาจจะไว้วางใจนะคะในประเด็นเรื่องของโรงงานสกัดน้ำมันทั้งหลายแล้วค่ะอันเนื่องมาจากนะคะอาจจะเกิดการกักตุนเพื่อฉวยโอกาสในช่วงระหว่างเวลาที่ราคาน้ำมันปาล์มในท้องตลาดนั้นมีแนวโน้มนะคะที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆอันเนื่องมาจากแนวทางการแก้ไขปัญหาของภาครัฐโดยการนำเข้าน้ำมันปาล์มดิบ หนึ่งจุดสอง แสนตันนั่นเองที่เป็นการนำเข้าแบบไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดปัญหาความล่าช้าขึ้นซึ่งสำหรับนะคะผู้ที่กักตุนสินค้าหรือว่าลักลอบขึ้นราคาสินค้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนั้นนะคะ ก็จะมีโทษค่ะ จะต้องรับโทษนะคะตามพรบที่ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คือมีความผิดจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะเพราะฉะนั้นในประเด็นการตรวจสอบแล้วก็แก้ไขนั้นเราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะว่าเกิดการทุจริต เกิดการกักตุนขึ้นหรือไม่และในขณะเดียวกันนะคะการนำเอาปาล์มดิบของภาครัฐน่ะนะคะ ไป ผลิตนั้นทำไมถึงล่าช้าซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างชัดเจนค่ะและช่วงนี้เราก็ไปพักอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก